ฮัลโหล 1330 โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตอน ใช้สิทธิ์ให้เป็นไม่เสียเวลา ถ้าพี่ทองม้วนไม่สบาย ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทได้ที่ไหน แจ้งความจำนงใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาทก่อนรับบริการ แสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้ และหากเป็นเด็กให้นำสำเนาสูติบัตรมาแสดง สำหรับคนพิการที่ลงทะเบียนท74 สามารถเข้ารับบริการในระบบหลักประกันสุขภาพ 30 บาทได้ทุกแห่ง กรณีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ 30 บาท สามารถเข้ารับบริการได้ที่หน่วยบริการของรัฐหรือเอกชนที่เข้าร่วมโครงการที่อยู่ใกล้ที่สุดได้ตามความจำเป็นและไม่จำกัดจำนวนครั้ง กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต เมื่อผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอาการเจ็บป่วยของหัวใจ สมอง และการหายใจ ต้องได้รับการรักษาเพื่อการรอดชีวิต สามารถเข้ารับการรักษาได้จากโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุด โดยใช้บัตรประชาชน แสดงตนเข้ารับการรักษาได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ผู้ป่วยจะได้รับการรักษาจนอาการพ้นวิกฤต จากนั้นโรงพยาบาลที่ให้การรักษาจะส่งตัวผู้ป่วยกลับไปยังหน่วยบริการประจำหรือโรงพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพต่อไป หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช.โทร 1330
เกร็ดความรู้